สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดดาราค่ะ เสี่ยแป้ง นาโหนดจ่อเปิดข้อมูลลับผ่านทนายเดชา งานนี้สะเทือนแน่ เสี่ยแป้ง นาโหนด ผู้ต้องหาคดีหลบหนีจากกุมขัง ซึ่งถูกส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย เตรียมเปิดเผยข้อมูลลับสำคัญผ่านทนายเดชา ทนายความชื่อดัง คาดว่าจะสร้างความสะเทือนวงการ และเปิดโปงเบื้องหลังคดีต่างๆ ที่หลายคนรอคอยคำตอบ โดยล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ทนายเดชา แถลงเปิดใจกรณีญาติของแป้ง นาโหนด ซึ่งขณะนี้ผู้ควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำ แจ้งให้ญาติทราบว่าต้องการเปิดเผยข้อมูลลับบางอย่างให้กับทนายเดชารับทราบ ซึ่งทนายเดชาเชื่อว่าผู้ต้องหาต้องการจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการและธุรกิจสีเทาผิดกฎหมายของแป้ง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือตนเองหลบหนีออกนอกประเทศไปได้ ซึ่งหลังจากทราบข่าวดังกล่าวได้ติดต่อไปยังแหล่งข่าวที่อยู่ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ผู้ต้องหาเคยไปกระทำผิด ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมากกว่าสิบนาย มีเงินหมุนเวียนที่ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นทั้งตำรวจสส นักการเมือง ท้องถิ่น และอัยการ ข้อมูลหลายสิบล้านบาท เฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นตำรวจอย่างเดียวก็เป็นระดับพลตำรวจเอกที่อยู่นอกราชการ ทั้งนี้เชื่อว่าตนเองจะไม่ตกเป็นเครื่องมือให้กับผู้ต้องหา เพราะมีประสบการณ์การทำงานในอาชีพทนายความมาเป็นเวลานาน สิ่งที่ต้องการจากแป้งคือข้อมูลที่เป็นความจริง ไม่ใช่การซื้อเวลาหรือเตะท่วงทางคดี และอยากให้เปิดเผยข้อมูลทุกอย่างที่ตนเองรู้เพื่อจะได้นำไปใช้ในการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ยืนยันจะดำเนินการไปให้เต็มที่ไม่สนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังในกระบวนการจะเป็นใคร และเมื่อตรวจสอบข้อมูลชัดเจนแล้ว จะนำมาแถลงแบบกักไม่มีอักษรย่อ ก่อนจะนำส่งให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไปดำเนินการเอาผิดบุคคลต่างๆ เพราะเชื่อว่าพันตำรวจเอกทวีเป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่ในพื้นภาคใต้และเป็นเจ้ากระทรวงยุติธรรม ซึ่งสามารถตรวจสอบและดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการทุจริตของเสี่ยแป้งได้ ส่วนเหตุใดแป้งจึงเลือกทนายเดชาแทนที่จะเป็นบุคคลอื่น ด้านทนายเดชาเผยว่าเรื่องนี้เจ้าตัวเชื่อว่าผู้ต้องหาน่าจะเป็นแฟนคลับและชื่นชอบที่ตนเองไลฟ์สดเรื่องต่างๆจนเกิดความไว้ใจ โดยเห็นได้ว่าจากครั้งที่แป้งหลบหนีการจับกุมก็ให้ลูกน้องโทรมาแจ้งว่าแป้งหลบหนีอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ได้อยู่ในภาคใต้เหมือนกับที่ตำรวจให้ข่าวนอกจากนี้ยังยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรับประโยชน์หรือให้การช่วยเหลือผู้ต้องหา แต่ที่ยอมรับปากก็เพราะต้องการกวาดล้างเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทั้งนี้หากติดต่อญาติหรือกรมราชทัณฑ์ได้ก็พร้อมเข้าไปพบผู้ต้องหาได้ภายในสัปดาห์นี้ทันที ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลของเสี่ยแป้งครั้งนี้ได้รับความสนใจอย่างมาก หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะทราบข้อมูลดังกล่าว หากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานเราจะรีบมาอัปเดตให้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ